ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์บุญกวี วันนี้ก็ได้โอกาสดีเกี่ยวข้าวนะครับ เดิมทีนัด พี่แกนัดวันที่เจ็ดนะ ที่แรกบอกว่าวันที่หก ตอน บ่ายๆผมกลัวมันไม่เสร็จก็เลยเลื่อนแกเป็นวันที่เจ็ดเอาไปเอามา งานแกเลื่อนนะ งานแกเลื่อนก็เลย ได้เลื่อนมาเป็น วันที่หก ตามโปรแกรมเดิมนะ ก็มาแบบเรื่อยๆ บิ่งด้านบนไม่รู้ว่าเสร็จแล้วยังนะ ไม่ได้เดินไป ให้ดูตรงนั้นดูอะไรเขียวเขียวๆ โลดหรือเปล่าวะ ได้มาแล้ว น่าจะเอามาจากด้านบนนะครับ โอ้ปากเก้าห้านี่หว่า แกไปเอามาถามพี่แกแกบอกว่าประมาณห้าหมื่นนะห้าหมื่น ห้าหมื่นเท่าไหร่ไม่รู้นะรู้แต่ว่าห้าหมื่นไปเอาเองอะ แบรนด์ไอไออะไรวะ เอ็ม เอ็ม อะไรสักอย่างนี่แหละ ถามแกนะ เอาข้าวมาส่งแล้ว นี่บริการดีประทับใจนะ โอ้มาตรฐานดีเลยเติมเลยตลอดเลยทีมงานนี่ <laughs> โอ้สุดยอดเลย เสือสิงกระทิงป่า เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเอารถเข้ามาเอานะครับ ไม่งั้นไม่ได้ไม่มีที่วางเยอะเกิน สองรอบ ไม่ไม่ใช่สิ ประมาณสามสี่รอบแกเอามาจากด้านบนด้วยด้านบนก็ ไม่เยอะ นิดๆ เรียบร้อย <coughs> ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับฤดูการเก็บเกี่ยว ในช่องของผม ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเวลาไปถ่าย สักเท่าไหร่มัวแต่ทำงานนะ ปากน่าจะเป็นของเก้าห้าคิดว่า ถามพี่แกแกบอกว่า ปากเดิมมันมันผุ ปากเดิมมันผุ แกก็เลย ซื้อปากใหม่มาใส่เป็น ของลงกลึงอะไรสักอย่างนี่แหละแบรนด์ของอะไรนะผมมองไม่ชัด เอ็ม ซี ที หรือเปล่าหรืออะไรนี่แหละ ถ้าผิดก็ขออภัย อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย